เดี๋ยววันวันนี้ทีมงานเซียนปลาเราก็ ไปลงปลาบ้านทองไหมตำบลโนน อำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์นะครับได้ปลาเยอะไหมมาดูกันนะครับผมส่วนแม่ค้าไอติมก็อยู่โน่นนะครับแม่ค้าไอติม กำลังขายไอติมขายดีด้วยนะครับ
นี่ครับยี่สก
ทีมงานหาปลามาก็สั่งคนละอันละอันละอัน
นี่ครับยี่สก
ส่วนมากก็จะเป็นปลานิลปลายี่สก ปลานิลตัวเล็กกว่าบ้านนู้นเนาะ
เดี๋ยวกู
อันนี้ก็คือไอติมรสอร่อยนะครับของไอแม่ค้า บ้าน หนองสอง นี่ปลายี่สกนะครับผมยี่สก
เมี่ยง เอากระจกนิดหน่อย
ได้เท่านี้ใช่ไหม ตัวเล็กกว่า นะครับ
อันนี้ได้เท่านี้ตัวเล็ก
ได้ปลาตัวเล็กนะครับผม เซียนเอ็มก็กินไอติมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู
เอาโตพูด
เดี๋ยวเขาจะตกพูดกันนะครับแบ่งกันห้าคนห้าคนได้คนละห้าโลพอดี ส่วนแม่ค้าไอติมก็กำลัง ตักไอติมให้เสียดอนอยู่นะครับ อ่าอ่าเอาขนมปังอันหนึ่งเซ็นไว้ก่อน
แป๊บหนึ่ง
เซ็นไว้ได้ไหมครับ
อ้าวนี่ เรื่องเซ็นไม่รู้ค่อยได้ยินนะคะ
โอ้เรื่องเซ็นไม่ได้ยินอีก อ๋อเอากระจก
สองสี่หกแปด
นะครับ เด็กชายเฟิร์สเอากระจกนะครับ
กระจกอันไหนนี่เหรอลูก
กระจกกระดาษ นี่
ฮะ
นี่นี่เขากระจกนี่เขาโจกใหญ่เขาโจกใหญ่
เกียรติบ่ท่านจ่ายไหน บ่ท่านได้บ่อันคุณดอนเขาสิจ่ายให้
คุณดอนเขาจะจ่ายให้เขาบอกเหรอ
แล้วคุณเอาอะไรคะคุณไลฟ์สดอ่ะ
ผมเอาขนมปัง นะครับผม แม่ค้านี่ก็ว่าวเป็นนะครับ กินขนมปัง
ไม่ว่าวแล้วจะให้แม่ค้าทำยังไง
อันนี้ อันนี้ประยงไปเปิดน้ำเหรอ อ๋อใช้ได้ ไปปล่อยอะไรมันงอมหมดแล้ว
เอาลูกชาย
อันนี้สิบบาทอันนี้ห้าบาท ห้าบาทห้าบาท
ว่า
ขนมปังไงก็โอ้โห
คุณอ่านออกไหมเนี่ยหนังสือเนี่ย
อืมขนมปังนะครับ มะนาวไปใส่
มันน่าอยู่ข้างหลังเจ้า ไปขอ
ว่าไปเยี่ยม ไอ้สอบุญไทยสีเขาว่า
บัว ไปขออนุญาตมวยไง
อ๋อ ไปขอแล้วใช่ไหม
ฮะ
ไปขอยัง
ก็ไปแล้วมาแล้วมั้ง
อ๋อเขาไปแล้วอ่ะ โอเคครับผมกิน
อันเดียวใช่ไหมของคุณหรือของ
ไอติมอันเดียวครับ
ค่ะมะนาวหวานว่าไป